มือลงครับวันนี้พระอาจารย์สมปองจะพาตายครับนั่งตัวตรงครับหายใจเข้าลึกๆแรงๆพร้อม1 2 3แล้วไม่ต้องหายใจออกครับ ผู้ชายยกมือขึ้นลูกผู้ชายยกมือขึ้นครับ ผู้ชายยกมือขึ้นครับ โอ้โหตายแล้วผู้ชายมีน้อยใช้สอยให้ประหยัด จำนวนน้อยกว่าผู้หญิงเยอะเหลือเกินเนี่ยระวังนะครับอย่าไปเข้าน้ำคนเดียวนะครับอันตรายมากเลยนะครับเนี่ย ผู้หญิงยกมือขึ้นครับผู้หญิงยกมือขึ้น มหาศาลมหาศาลเอามือลงได้ครับน่ากลัวทุกวันนี้ผู้หญิงน่ากลัวมาก แกร่งขึ้นทุกวันเก่งขึ้นเรื่อยๆผู้ชายก็อ่อนแอลงทุกคนทุกท่าน เวลาผู้หญิงบอกเลิกเรายากไหมครับผู้ชายครับ อยู่ที่หน้าตาเราด้วยครับถูกต้องครับ หน้าตาหล่อก็บอกยากหน้าตาขี้เหร่ก็บอกตอนนี้เลยครับ ผู้ชายบางคนถูกบอกเลิกครับโอ้โหน้อยใจเอาไม้จิ้มฟันแทงคอตัวเองตาย บางคนเป็นน้ำมันราดเขาจุดไฟเผาเขาโอ้ติดคุกติดตารางเขาก็เสียชีวิตอะไรจะไปใจร้ายขนาดนั้นเนี่ยต้องซ้อมเอาไว้นะครับผู้หญิงครับผู้หญิงยกมือขึ้น นี่ผู้หญิงอยากได้คาถาป้องกันการอกหักไหมครับ พนมมือขึ้นมาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยละกันคาถาป้องกันการอกหักว่าตามสลบกะโต อลบกะเต บกุเต คาถาเรามีบักกุเตด้วยเอาง่ายๆภาษาไทยสัก วัน มัน ต้อง ทิ้ง เรา สักวันมันต้องทิ้งเรา ถึงวันหนึ่งผู้ชายมาบอกเลิกเราเลิกกันเถอะผู้หญิงหัวเราะเลย <laughs> ว่าแล้ว ดีนะที่กูท่องไว้ตลอดเลย งั้นกูแย่เลยนะเนี่ย ผู้หญิงบางคนอกหักครับไม่เคยท่องคาถาป้องกันการอกหักครับโอ้โห แชทไปหาแฟนครับปี2มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับมาร่วมงานศพได้ไม่งั้นจะตามไปหลอกแม่กด enter เลยครับ ไปดูหน้าตาเธอลูกสวยมากเสียดายแทนคุณพ่อคุณแม่กว่าจะโตกว่าจะสวยได้ขนาดนี้พ่อแม่หมดไปหลายแสนหลายล้านพร้อมทั้งความรักที่คิดมูลค่าไม่ได้ไปดูหน้าผู้ชายที่เธอฆ่าตัวตายเพราะเขาลูก <laughs> หน้าตาอย่างกับปลากระโห้โต้ขึ้นครับ หน้าอย่างกับปลาบูชนเขื่อนลูก หน้าอย่างกับลิงเมากะปิ หน้าอย่างกับแยะอมแฮก หน้าอย่างกับคังคกสำลักแมงเม่า ยังมีอีกหลายหน้าครับอาจารย์นึกไม่ออกครับนึกออกปีหน้าเจอกันใหม่ครับ นึกไม่ทันครับ ใครรอเรือชัดใครรับปากพระอาจารย์สมปองได้อกหักผิดหวังเสียใจน้อยใจอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาดยกมือขึ้น สูงครับสูงครับเรามองไปที่โซฟาครับมองไปที่โซฟา ช่วงแรกจะไม่ค่อยยกครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่ฆ่าตัวตายอยู่แล้วครับแต่มีไหมครับผู้หลักผู้ใหญ่แอบไปฆ่าตัวตายมีไหมครับ อดีตเศรษฐีคนหนึ่งขับรถเบนซ์เข้าไปในป่าที่ภูเก็ตผูกคอตายใต้ต้นไม้บอกตัวเองไม่เหลืออะไรเอาแล้วรถเบนซ์นั่นของใคร งงมากครับมีรถเบนซ์ผูกคอตายทำไม รู้สึกผมจะเดือดร้อนพระอาจารย์วรวัฒน์มากเลยนะครับ น้องกำลังพุ่งแรงครับนี่ไม่ธรรมดาต่อไปพระอาจารย์ก็หนุ่มขึ้นหนุ่มขึ้น แก่ตัวครับผมเขาก็จะมาแทนได้อะไรอย่างนี้นะครับเก่งครับเก่งครับอย่าเพิ่งโปรโมทมากอย่ากดดันน้องเขา ความตายน่ากลัวไหมลูกถามตรงๆ อยู่ที่ไหนก็น่ากลัวครับเป็นตายานเป็นตายาน ยกเว้นไปสุโขทัยเราจะไม่กลัวความตายครับแนะนำให้แวะหายใจไม่ออกบอกตาแดง ตาแดงเป็นชื่อเจ้าของร้านขายโลงศพ สปอตไลท์แรงต้องเช็ดหน้านิดหน่อยไม่ได้ร้อนนะอย่าไปปิดนะฮะ คิดเหมือนพระอาจารย์ไหมลูก ตอนแรกนึกว่าจบหมอคลอรีนรั่วที่สระน้ำที่ภูเก็ตโรงแรมจะเติมคลอรีนใส่สระน้ำมันรั่วครับนักท่องเที่ยวหายใจเอาคลอรีนเข้าไปหายใจไม่ออกครับต้องมีหน้ากากออกซิเจนมาเปิดใส่จมูกป้องหายใจได้ไม่ใช่ครับ หายใจไม่ออกก็คือตายนี่แหละให้โทรไปบอกตาแดงแล้วแกจะส่งลูกน้องมารับอ้าวไม่มีโทรศัพท์ทำไงล่ะครับคุณตันอิชิตันถ่ายรูปไม่เป็นเลยแต่เปิดร้านถ่ายรูปแต่งงานประสบความสำเร็จคุณตันทำอาหารไม่เป็นเลยแต่เปิดร้านอาหารประสบความสำเร็จเหตุผลข้อเดียวเข้าใจลูกค้าเอาใจเขามาใส่ ใครคิดทฤษฎีเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรกครับคุณตันไม่ใช่ครับตาแดงไม่ใช่ใหญ่เลยครับ ใครคิดทฤษฎีเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรก หมอผ่าตัดโรคหัวใจครับเอาใจเขา ใส่ใจเรานะ จะพูดทำไม เช็คเช่นเดียวกับตาแดงครับไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมครับเรามีโปรโมชั่นให้หายใจไม่ออกบอกตาแดงวันนี้ซื้อหีบศพ1ใบแถมฟรีมือถือ1เครื่อง คิดได้ยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด ซีกซ้ายวิชาการหรือซีกขวาศิลปะศิลมัม cerebellum ส่วนไหนแถมรุ่นเก่าๆใช่ไหมโนเกียรุ่นล่าทำไมกล้าแถมเป็นของศพที่แล้ว เลือดยังเปื้อนหน้าจออยู่เลยยาวเล่น900กว่าบาทโนเกียรุ่นเก่าๆไม่ถึง1,000 บาทเดี๋ยวกระทบยอดขายเขา ตอนแรกพระอาจารย์ไม่กล้าลงครับด้วยความที่พระอาจารย์เป็นพระที่สำรวมมากรูปหนึ่งพวกเราอาจจะดูไม่ออกบุย ตอนแรกก็เปิดกระจกรถตู้ครับเอากล้องดิจิมอนถ่ายมาสอนเรา ดิจิตอลไม่น่ารักลูกดิจิมอนน่ารักกว่า ไม่เชื่อดูปากกล้องดิจิมอน มันไม่ใช่น่ารักธรรมดาด้วยครับน่ารักก็ ถามมาพูดแล้วพระอาจารย์อายไหม อายแต่เห็นพวกเรามาร้องแต่8 โมงไม่บ่นสักคำเลยเพราะว่าบ่นหลายคำนะครับพระอาจารย์ก็เลยประทับใจเรียบร้อยด้วยเด็กที่นี่นั่งฟังสบายเลยเราวันนี้เนี่ยไปเจอบางที่โอ้คุยกันยังกับอยู่บ้านตัวเองเลยครับ หันหลังให้วิทยากรด้วย2 ชั่วโมงก็คุย2 ชั่วโมงจะไปว่ามากไม่ได้สิทธิเด็กเยอะยุคนี้พระอาจารย์ก็เห็นแล้วก็ทนไม่ไหวครับไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตัดสินใจ ลงไปมีส่วนร่วม ชอบครับ ชอบคนมีความคิดสร้างสรรค์ ความรู้อาจเรียนทันกันหมดอะไรเรียนรู้ไม่ทันกันโลก อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้พวกเราอาจจะลืมพระอาจารย์ทวนให้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้บางเล่มบอกจินตนาการมีพลังกว่าความรู้นักวิทยาศาสตร์ต้องจินตนาการล้วนๆครับเพราะสิ่งที่เขาคิดไม่มีมาก่อนครับเช่น โทมัสเอวาเอดิสันครับนั่งอ่านหนังสือศาลาคนเศร้าอยู่ ควันเข้าตาครับจากตะเกียงครับจากเทียนครับจากขอนไม้เอ๊ะทำไงแสงจะไม่มีควันนะทดสอบทดลองทดสอบทดลองทดสอบเป็นหมื่นครั้งครับกว่าจะได้หลอดไฟมาให้เราใช้มีแสงแต่ไม่มีควัน ยกเว้นไฟฟ้าลัดวงจรอาจมีบ้างเล็กน้อย คนไทยต้องมีเผื่อครับเดี๋ยวเขาเถียง เซอร์ฟังชื่อไม่น่าฉลาดครับเซอร์อเล็กซานเดอร์เฟลมิงครับเอาแบคทีเรียวางไว้ในจานครับไปทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับยุกยุกยิกยิกยุกยุกยิกยิก เชื้อราสีเขียวมากินแบคทีเรียหมดตกใจเลยครับเอ้าแบคทีเรียหายไปไหนหมดเนี่ยเอ้าเชื้อราสีเขียวกินแบคทีเรียหมดแสดงว่าแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เราป่วยเราส่งเชื้อราสีเขียวเข้าไปกินเราก็จะไม่ป่วยนะสิ ก็เลยผลิตเป็นยาเพนิซิลลินให้เราทานจนถึงทุกวันนี้ครับ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้สตีฟ จ็อบส์ครับ สิ่งที่ผมคิดล่วงหน้า5ปีเราไม่ต้องทำอะไรเราก็อยู่ได้5ปีสบายๆก่อนเขาจะเสียชีวิตไปเขาพูดเอาไว้ทุกคนทุกท่าน สตีฟ จ็อบส์เกิดมาพ่อแม่ไม่เลือกครับไปเลือกน้องสาว สตีฟถูกส่งไปพ่อบุญธรรมครับชื่อจ็อบ พ่อของสตีฟ จ็อบส์พ่อบุญธรรมนะครับเป็นช่างช่างมีอยู่2ช่าง1ช่างมัน ช่างมันเคยจ้างช่างมาซ่อมบ้านไหมครับทำไปรั่วก็ช่างมันแล้วมันก็เรียกเราอีกแล้วเราก็ได้ตังค์อีกดีดบ้านยังไม่เสร็จที่อยุธยากว่านี้ไปพวกเนี้ยช่างมันไม่รับผิดชอบอะไรเลย2ช่างฝีมือชั้นเยี่ยมครับมองเห็นก็ใช้ของดีมีคุณภาพมองไม่เห็นก็ใช้ของดีมีคุณภาพสตีฟก็ถามพ่อพ่อจ๊อบครับทำไมครับทำไมต้องใช้ของดีมีคุณภาพครับเขามองไม่เห็นนะครับพ่อ โอ้เห็นไม่เห็นเราก็รู้อยู่แก่ใจถ้าเราทำดีเขาก็จ้างเราอีกถ้าเราผลิตอะไรมาขายคนรวยไม่ได้กลัวของแพงเขากลัวคุณภาพถ้าเราทำดีนะถึงจะแพงเขาก็ซื้อ ทำให้สตีฟ จ็อบส์กลายเป็นผู้ชายขี้โรคคนหนึ่งที่มีเงินสดมากกว่ารัฐบาลอเมริกามี GDP ของ Apple มากกว่า GDP ของประเทศไทยทั้งประเทศรวมกันข้อมูลนี้จากวิกรมกรมดิษฐ์เจ้าของอมตะนครอมตะซิตี้เขาเป็นผู้ชายขี้โรคยังไงคะเขาไอมาตลอดชีวิตลูกยุคแรกอะ <coughs> ไอพอดเอาไว้ฟังเพลง พันเพลงในกระเป๋าคุณคุณจะเอาไหมล่ะเอาสิครับถูกกฎหมายด้วยหลังๆก็มี <coughs> iPad ก็เก็บข้อมูลอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เครียดไหมครับเครียดไหมครับ อย่าไปเครียดเองให้เกมอันดับหนึ่งของโลกเครียดแทนอะไรครับ Angry Bird Angry Bird พระอาจารย์เป็นพระครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรไปสืบมานิดนึงเอามาเล่าให้เราฟังรู้มานิดหน่อยครับมันจะเป็นนกขี้โมโหลูกเอาหลังพิงหนังสติ๊กปรับสูงต่ำใกล้ไกลแล้วแต่เรา แล้วมันก็จะร้องเอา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  เอาเอา ด้วยความโมโหครับ ถามว่ามันโมโหเองไหมไม่มีใครโมโหเองครับมีหมูตัวเขียวๆครับโมโหเลาะยั่วยุโทสะเขาครับหมูมันหัวเราะอย่างนี้ครับแหงแหงแหง ลอยหน้าลอยตาครับภาษาอีสานเอิ้นเบิดเจอเบิดเจย นกมันก็โมโหครับมันก็พุ่งไปพอชนอิดอิดก็โดนชนก็เอเอเอ็นทุบหมูแตกปุ๊ 5,000 แต้มครับ นกบางตัวพุ่งไปแล้วมือไปแตะมันจะกลายเป็น3ตัวครับเพื่อทำลายเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นบางตัวจะมีไข่ตกลงมาก่อนแล้วตัวเองก็มีกระเซ่ตามลงมาทีหลังครับบางตัวเลยไปแล้วแต่เป้าหมายเหลืออยู่ครับสามารถตีลังกาม้วนกลับมาทำลายเป้าหมายที่เหลืออยู่ได้ อันนี้พระอาจารย์ไม่รู้หรอกครับอันนี้เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังนะครับ ตั้งแต่เจ้าวาดมี Angry Bird ไม่ด่าพระลูกวัดอีกเลยครับ หลังจาก iPad ก็มี iPhone ผมไม่อยากให้โทรศัพท์มันมีคีย์บอร์ดมันทำให้จอเล็กไม่ต้องมีปุ่มกดได้ไหมไม่ต้องมีคีย์บอร์ดได้ไหม iPhone ไม่มีคีย์บอร์ดครับอยู่ข้างในถือว่าไม่มีครับ iPhone กำลังนั่งทำข้อสอบอยู่ครับเด็กชาย iPhone นั่งทำข้อสอบอยู่เด็กชายซัมซุงก็ลอกครับ เด็กชายโนเกียไม่ยอมลอกครับยิงครับตกเลย iPhone เหลือไปเห็นซัมซุงเอ้าซัมซุงนายลอกเราอีกแล้วนี่ไม่ได้ลอกกันหน่อยนายเสียตังค์ไม่เสียตังค์นายจอเล็กเราจอใหญ่กว่า นายลอกเราไม่ลอกลอกไหมลอกก็ได้ จะเลิกก็เปล่าไม่เลิกจะเลิกลอกไหมไม่เลิกถ้าไม่เลิกเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่ ไปแล้วครับ iPhone ไปห้องครูอังคณาก๊อกก๊อกครูอังคณาครับเอาว่าไง iPhone ศิษย์รักของครูเธอนี่ฉลาดครูรัก ซัมซุงครับลอกผมอีกแล้วครับอีกแล้วเหรอไปไปพาครูไปสิซัมซุงลอกเขาเหรอไม่ลอกครับลอกเหรอลอกครับ เอาไง iPhone ฟ้องครับฟ้องครับฟ้องเท่าไหร่ 34,000 ล้านครับจ่ายไหมซัมซุงไม่จ่ายครับจ่ายไหมจ่ายก็ได้ครับ จ่ายเป็นอะไรจ่ายเป็นเงินเหรียญครับ 34,000 ล้านจ่ายเป็นเงินเหรียญวอนครับใส่รถ18ล้อครับไปเทหน้า Apple ครับ 34,000 ล้านนับตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้ายังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ย แสบสันมากครับหลายคนสงสัยเอ๊ะ30 ปีที่แล้วซัมซุงนี่เป็นบริษัทที่สินค้าเชยครับ ต่ำกว่าญี่ปุ่นครับเกรด B เกรด C เกรด D เลยครับ30 ปีต่อมาครับ สมาร์ททีวีครับทีวีพูดได้เฮ้ยทีวีเฮ้ยเจ้าของ มีจำหน้าด้วยจำหน้าอย่าเปิดนะถ้าไม่ใช่หน้าเราอย่าเปิดนะจำหน้าเราไว้นะ เฮ้ยทีวีจำหน้าคนได้ด้วย ซัมซุงกาเล็กซงกาเล็กซี่โอ้โห ยอดขายแซง iPhone ด้วยนะครับแต่ iPhone 5 ออกมาไม่รู้ว่าแซงคืนได้ยังนะครับ ทำไมถึงเจริญขนาดนั้นอ๋อพระอาจารย์ไปสืบมาครับชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านครับ ประธานคนปัจจุบันชื่อลีกวนฮีครับเป็นลูกคนที่3เป็นประธานคนปัจจุบันของซัมซุงมารับตำแหน่งกับลียองชานคุณพ่อครับมานี่ซิลีกวนฮีมามามา จุ่มหมึกครับเขียนคำสอนครับคาถาซัมซุงกังน้ำสไตล์อบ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  เกาหลีจำได้อันเดียวครับแปลเป็นไทยว่าจงรับฟัง ลีกวนฮีประธานคนปัจจุบันของซัมซุงจึงรับฟังผู้บริหารรับฟังเพื่อนพนักงานรับฟังเสียงลูกค้าจึงมีนโยบาย12พยางค์ครับคนทุกคนในโลกนี้เป็นลูกค้าของซัมซุง คนทุกคนในโลกนี้เป็นลูกค้าของซัมซุงครับอะไรลูกค้าอะไรซัมซุงกาเล็กซี่แพงพอๆกับ iPhone คุณจนเลยครับฉันจนอันคุณเอาซัมซุงฮีโร่ไปเลยครับ ตก8รอบยังไม่เป็นไรเลยครับ560 บาทปลาหัวหมาหัวหมาแตกคิดเอาแล้วกัน นโยบายง่ายๆสั้นๆครับ คนทุกคนในโลกนี้เป็นลูกค้าของซัมซุงถนนทุกสายในโลกนี้ต้องมีรถญี่ปุ่นวิ่ง รถญี่ปุ่นก็ส่งไปขายทั่วโลกครับ เรามีนโยบายมีวิสัยทัศน์ในชีวิตเราหรือยังครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคำถามข้อที่3มาเลยครับง่ายๆสั้นๆครับเราจะอยู่ไปเพื่ออะไรอยู่เพื่ออะไรครับ อยู่เพื่อกินขอบคุณมากครับแนะนำให้เล่นการเมืองนะครับผม เพื่ออะไรครับ ครับผมแนะนำให้เล่นการเมืองเลยครับครับอยู่ครับผมพนมมือดีกว่านี่ไงคือเหตุผลที่พระอาจารย์ต้องมาเทศอาจารย์เนี่ยต้องนิมนต์มาอยู่เพื่อทำความ เราจะได้เป็นโลกที่ เป็นนักเรียนที่นักศึกษาที่เยาวชนที่ชาวพุทธที่ศาสนิกชนที่เราจะโชคและเราจะไม่ตาย น่ากลัวมากเลยและเราจะไม่ตายไปจากความ โอ้นี่ไม่ได้พูดคำสุดท้ายนานนะพระอาจารย์วรวัฒน์นะพูดคำสุดท้ายคำเดียวลูกวิทยาลัยของเรานี่ดี ดีคำเดียวเลยเป็นวิทยาลัยที่มีคุณภาพ ครูอาจารย์ก็ใจดี ครูผู้ชายมีแต่คนหล่อๆ คนไม่หล่อไม่มี อ้าวมีเหมือนกันเลยครับ อาจารย์ผู้หญิงมีแต่คนสวยๆ คนไม่สวยก็ไม่มี <laughs> ที่มาไม่แต่สวยๆที่ไม่มาอาจจะมีบ้างเล็กน้อย นักเรียนนักศึกษาก็เรียบร้อย ฟังพระเทศก็ไม่คุย อาจจะรู้เรื่องไหมเนี่ยแต่ที่นี่ไม่คุยจริงๆนะคุยก็ไม่ดัง เวลาฟังก็ไม่ง่วง ง่วงก็ไม่หลับหลับก็ไม่บ่อย หลับบ่อยน้ำลายก็ไม่ไหล คาราเมลไหลเยิ้มเลย น้ำไหลๆก็ไม่กรน พวกเรานักเรียนแล้วกัน เรียน <laughs> พวกเรานักเรียน เห็นมีนักเรียนนักศึกษาด้วยพวกเรานักเรียน เทคไม่เคยเข้าเหล้าไม่เคยดื่มบุหรี่ไม่เคยสูบทินเนอร์ไม่เคยดมยาบ้าไม่เคยลองโอป้ากลับบ้านเถอะ